ลำดับตอนนี้ไป ก็จะขอนำโทษทางการละเมิดพระวินัย มาพูดกับบรรดาเพื่อนบรรพชิตทั้งหลาย แต่ว่าก่อนที่จะพูดเรื่องโทษทางวินัย ก็ขอเตือน ว่าที่ท่านทั้งหลายบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา มีพระบาลีบทหนึ่งว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอทำผ้ากาสาวพัดให้แจ้งเพื่อพระนิพพาน ขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน นี่การจะทำเพื่อนิพพานให้เขาแจ้งได้เราก็ต้องมีจรณะสิบห้าสมบูรณ์แบบ มีบารมีสิบสมบูรณ์แบบมีพรหมวิหารสี่สมบูรณ์แบบ แล้วก็มีอิทธิบาทสี่สมบูรณ์แบบ การจะสมบูรณ์แบบหรือไม่สมบูรณ์แบบเพียงใดท่านไปหาข้อศึกษาเอาพระคัสเศษมีไว้แล้วไปรับมาคือไปซื้อเข้ามาแล้วมาฟังแล้วซื้อหนังสือมาดูก็ได้ สำหรับ โทษการละเมิดพระวินัยนี่ความจริงมีโทษหนัก แต่ถ้าว่าครูบาอาจารย์ท่านไม่สอน ผมก็ไม่โทษครูบาอาจารย์เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านอาจจะบอกว่าท่านไม่รู้ เพราะครูท่านไม่สอนมา การที่มีโทษทางพระวินัยก็หมายถึงว่าตกนรกบ้างเกิดเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง ความจริงเรื่องนี้มีมาในพระไตรปิฎก คือในพระวินัยปิฎกนั่นเอง เป็นของไม่ยากทำไมจึงไม่มีใครค้นคว้ามาสอนกัน แล้วก็มักจะสอนกันบอกว่าอาบัติเล็กน้อยปลงตกคำว่าปลงอาบัตินั่นมันเป็นการยับยั้งการกระทำความชั่วต่อไปเท่านั้น ส่วนที่ชั่วไปแล้วมันก็ชั่วแล้วมันจะกลับคืนดีมาอีกไม่ได้ สมมติว่าถ้าเราไปลักไปขโมยของของบุคคลอื่นเขา ในวันต่อมาเราก็เลิกลักเลิกขโมยไอ้โทษที่ลักที่ขโมยของของเขานะ่ะมันหมดโทษแล้วได้ยัง ทางกฎหมายเขาให้ไหมเขาเขายกโทษให้หรือเปล่า ความจริงมันก็เปล่าข้อนี้มีอุปมาชั้นใดการละเมิดโทษในทางพระวินัยก็เหมือนกัน ละเมิดแล้วแสดงแสดงอาบัติแสดงอาบัติก็ไม่ได้รู้ภาษาอะไรเลย ว่ากันส่งเดชไปอย่าลืมว่าแสดงแล้วถึงแม้ว่าถ้าแสดงแล้วทำถูก ส่วนที่เสียมันก็เสียไป ดูตัวอย่างท่านท่านพระกบิลเป็นต้น นั่นเป็นหน่วยหนึ่งนี่จะกล่าวอีกหน่วยหนึ่งที่มาในพระวินัยปิฎก ท่านกล่าวว่าเป็นเปรตบรรพชิตคือเปรตพระ เป็นอันว่าพระมหาโมคคัลลานะท่านจำพรรษาอยู่ยนบนยอดภูเขาคิชกูฏ พวกเราก็รู้แล้วนี่ว่าท่านองค์นี้มีทิพยคุยานเป็นพิเศษเป็นผู้เลิศในทางฤทธิ์ ในวันหนึ่งท่านลงมาบิณฑบาต กับพระคณะ เดี๋ยว ท่านเห็นเปรตเข้าท่านก็มีอาการยิ้มตามเรื่องราวในพระวินัย นี่ตอนนี้ท่านเจ้าคุณ นี่ท่านกล่าวไว้ว่ายังไงท่านลอกพระวินัยมาผมยังไม่ได้อ่านสำนวนของท่าน ดูสำนวนของท่านก่อนท่านบอกว่าสมัยต่อมา ท่านพระมหาโมคคัลลา ณองค์พระอรหันต์ผู้มีทิพยจักษุ ได้เห็นเปรตซึ่งมีรูปร่างเป็นพระ แล้วก็เปรตมีรูปร่างเป็นพระภิกษุณี เปรตมีรูปร่างเป็นศักดิ์สิกมานา เปรตมีรูปร่างเป็นสามเณรี เปรตที่มีรูปร่างเป็นสามเณร เปรตทั้งหลายเหล่านี้ล่องลอยอยู่ในเวหาส แล้วก็แถมมีบาตรมีจีวร มีประคตเอว ของเปรตทั้งหลายเหล่านั้น อาภรณ์ทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดรูปกรณ์ทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดเป็นไฟลุกโชติช่วง เผาตัวอยู่ตลอดเวลา ขึ้นชื่อว่าไฟของสภาพเปรตไม่มีอาการดับ เปรตเหล่านั้น ก็ได้แก่ส่งเสียงร้องครวญครางดิ้งกลิ้งเกลือกบนอากาศ ไอ้คำว่ากลิ้งเกลือกอยู่บนอากาศเนี่ยเขาไปบนอากาศได้เขาก็กลิ้งบนอากาศได้ มีทุกขเวทนาอย่างสาหัส ท่านได้กล่าว ตอนนี้ตามพระสูตร เมื่อพระโมคคัลลานะแย้ม ยิ้มนะแย้มนิดๆเพราะว่าพระที่ท่านทรงคุณธรรมพิเศษ เวลาคุยกันยิ้มก็ยิ้มอีกอย่างหนึ่ง เวลาเดินไปเฉยๆเกิดยิ้มขึ้นมา บางทีพวกเราจะคิดว่าองค์นี้น่ากลัวจะสติสตังไม่ดี อยู่อยู่แล้วก็ย่องยิ้มมาเฉยๆไม่บ้าก็บอแต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น การยิ้มของท่านจะเป็นการแสดงออกว่าท่านพบอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นกรณีพิเศษเข้าแล้ว ฉะนั้นในเมื่ออัครสาวกเบื้องซ้ายขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วแย้มยิ้มขนาดนั้น พระขณะที่เป็นเพื่อนกัน เดินไปด้วยกันจึงได้ถามว่าท่านโมคคัลลานะยิ้มเรื่องอะไร ท่านพระโมคคัลลานะก็บอกว่าเอาเก็บไว้ถามเวลาที่เราเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตร ตอนกลับมาจากบิณฑบาตฉันข้าวแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วออกรับแขก เทศโปรดพุทธบริษัททั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาสมณเณรสมณเณรีนางสิกขมานา สำหรับนางสิกขมานานี่ท่านทั้งหลายอาจจะแปลกใจ สิกขมานาก็คือสมณเณรสมณเณรผู้หญิง สมณเณรผู้หญิงนี่บวชยังไม่ถึงอายุสิบแปดรักษาศีลสิบ พอเข้าไปถึงอายุสิบแปดแล้วเป็นสิกขมานารักษาศีลหกอย่างเคร่งครัด เรียกว่าผิดนิดเดียวให้สึกทันที ไม่มีการต่อศีลกัน แล้วไม่มีการลดหย่อนผ่อนโทษ ขณะการถึงเวลาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จ ออกโปรดบรรดาพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าคือองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ทรงเทศสอนบรรดาประชาชนจบ ในเวลานั้นพระมหาโมคคัลลาจึงได้กราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทูลถามถึงเรื่องราวของเปรตพระเปรตภิกษุณี คือเปรตพระผู้ชายเปรตพระผู้หญิงเปรตเณรผู้ชายเปรตเณรผู้หญิง เปรตสิกขมานาเป็นต้น ว่าที่มีบาตรจีวรรัดประคตเอวไฟลุกโชนไหม้ไปทั้งตัว เธอก็ดิ้นร้องติดเครื่องไปร้องไปในอากาศกลิ้งไปกลิ้งมาไฟมันก็ไม่ยอมดับ ใช้เวลาเท่าไรไฟมันก็ไม่ดับ แต่ถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเปรตทั้งหลายเหล่านี้มีกรรมอะไรพระเจ้าค่ะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสกับบรรดาภิกษุทั้งหลายว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในกาลก่อนบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านี้ ก็เกิดเป็นมนุษย์ ถือว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่ถือว่าเป็นโอกาสที่เป็นโอกาสที่ประเสริฐที่สุด คือมีกฎที่จะสร้างความดีได้สร้างความชั่วก็ได้ ถ้าผมจะบอกว่าเกิดเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่สุดมีโอกาสที่จะสร้างความดีได้ แต่ความจริงมนุษย์เขาไม่ได้สร้างแต่ความดีนี่เขาสร้างความชั่วกันกระถมไป ถ้าไปพูดถึงความดีเข้าบางทีเขาจะเกลียดน้ำหน้าเอา ฉะนั้นจึงขอบอกว่าเกิดเป็นมนุษย์ประเสริฐที่สุดมีโอกาสสร้างทั้งความดีและความชั่ว ใครสร้างความดีก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ใครสร้างความชั่วก็ไปสู่อบายภูมิ ท่านกล่าวว่าในที่สุดเมื่อเขาทั้งหลายได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ในศาสนาของพระพุทธเจ้า มีพระนามว่าพระพุทธกัสสป บรรดาคนทั้งหลายเหล่านั้นได้ฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงโปรด ก็มีความเลื่อมใส ตั้งใจอุปสมบทบรรพชาเป็นภิกษุเป็นภิกษุณี เป็นสิกขมานาเป็นสมณเณรสมณเณรีด้วยความเลื่อมใสจริงๆตั้งใจว่าจะประพฤติดีประพฤติชอบ เหมือนเหมือนกับที่บรรดาพวกเราบวชกันอยู่เวลานี้ แล้วก็เหมือนเหมือนกับที่ท่านพระกบินบวชก็เหมือนกัน ที่ชายของท่านพระกบินตัวท่านพระกบินแม่พระกบินน้องสาวพระกบิน เวลาบวชก็บวชด้วยความเลื่อมใส แต่บวชเข้ามาแล้วกับเมาลาภเมายศเมาสรรเสริญเมาสุข สำหรับท่านพี่ชายเท่านั้นที่เมาธรรม เมาธรรมก็เลยทำตนซะเป็นพระอรหันต์ไปเมาหนักเป็นว่าเมาไม่ส่าง เมาความดีถึงที่สุด เป็นที่ควรบูชา แต่ว่าพระกบินท่านก็เมาความเลว แม่กับน้องสาวก็พลอยพลอยเมาไปด้วย ท่านก็เลยไปอเวจีมหานรก นี่คณะนี้ก็เหมือนกัน ที่จะพูดถึงนี่ก็มีความเมาความดี เห็นองค์สมเด็จพระจินสีทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นที่จับใจ พอใจในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร ก็อยากจะบวชเข้ามาสร้างความดีจึงขอบวชในศาสนาขององค์สมเด็จพระชินสีมีพระนามว่าพระพุทธกัสสป ในระยะต้นประพฤติพระธรรมวินัยดีมาก เคร่งครัดมัธยัสถ์มีระเบียบเป็นอันดี แต่พอนอนนานเข้าความเชื่องมันเกิดขึ้น ก็มีความรู้สึกว่าการเป็นพระนี่มันก็ไม่ต่างกับคน มีความรู้สึกเท่ากันนี่เป็นมิจฉาทิฏฐิเสียแล้ว สร้างความทะนงด้วยประการต่างๆเห็นว่าบัตรเล็กน้อยแสดงได้ ก็เลยละเมิดมันดะตั้งแต่สังฆาทิเศษสังฆาทิเศษนี่เขาเรียกว่าอยู่กรรมได้ เมื่อทำสังฆาทิเศษแล้วถึงปีก็ไปอยู่ไปอยู่กรรมที่เรียกว่า เขาเรียกว่าอยู่กรรมก็แล้วกันนะ อยู่ปริวาสกรรม และละเมิดอบัตินิสกีปจิตีปจิตีทุกกฏทุกภาสิทธิ์ คือนอกจากสังฆาทิเศษถือว่าแสดงอบัติตก อย่างที่พระถือกันเวลานี้ นี่ละเมิดแบบนี้เป็นปกติเป็นการเห็นผิดประพฤติผิด เมื่อประพฤติผิดธรรม ผิดวินัย มีอาจาระคือมีความประพฤติที่ชั่วช้ามาก ไม่นำพาที่จะประพฤติปฏิบัติตามกระแสพระพุทธฎีกาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน การประพฤติตามพระธรรมวินัยพระธรรมนี่เรามีสอนกันอยู่แล้ว วินัยนี่ความจริงต้องว่ากันทุกสิกขาบท จะไปลดสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งไม่ได้เวลานี้ผมให้อภัยอยู่หนึ่งสิกขาบท คือข้อที่เรียกว่าจับรูปิยะในนิสกีปาจิตตี การรับเงินและทองถือว่ามีความจำเป็น ไม่มีใครก็ให้อภัยกับพระ เราก็จำเป็นจะต้องรับรับไปเถอะแต่ว่าใจจงอย่าติดจงอย่าคิดว่าเราจะเป็นมหาเศรษฐี เราจะมีศักดิ์ศรีเพราะเป็นคนมีเงินมีทองมาก เมื่อได้เงินได้ทองมาแล้วก็ใช้จ่ายตามกิจอันควรแก่สมณวิสัย และเหลือจากนั้นเอาไปสร้างส่วนสาธารณประโยชน์ ไปเลี้ยงเพื่อนพระด้วยกัน ซ่อมแซมกุฏิวิหารสงเคราะห์คนป่วยไข้ไม่สบาย สงเคราะห์บุคคลที่เกิดทุพพิกภัยมีน้ำท่วมไฟไหม้ฤดูฝนแล้งเป็นต้น เมื่อเขามีอันตรายเกิดขึ้นเราไปสงเคราะห์ได้อย่างนี้เป็นความดี และก็ควรจะทำอย่างนั้น แต่ว่าบรรดาท่านพวกนี้ไม่ได้ทำอย่างนั้นเป็นนักสะสมบ้าในลาภ สะสมลาภบ้าในยศ แบ่งยศมีอารมณ์อิจฉาริษยาไม่ประพฤติอยู่ในพรหมพรหมวิหารสี่ ขาดบารมีสิบขาดจรณะสิบห้าขาด พรหมวิหารสี่ แล้วก็ขาดอิทธิบาทสี่ รวมความว่าท่านผู้นี้ขาดหมดแต่ความไม่จริงว่าขาดนี่อาจจะขาดไม่หมด ที่สิ่งที่ว่ามานี้ทั้งหมดถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งมันเป็นปัจจัยให้เกิดในนรกหรือเป็นเปรต เมื่อองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงตรัสอย่างนี้แล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้นบุคคลพวกนี้ตายจากความเป็นคนแล้ว ก็ต้องไปไหม้อยู่ในนรกขุมใหญ่สิ้นกาลนาน ไหม้อยู่นานแสนนาน ตอนนี้หลังจากนั้นเมื่อศาสนานี้หมดขึ้นมาสิ้นศตวรรษหนึ่งก็สิ้นพุทธกาลหนึ่ง คนพวกนี้ก็ขึ้นมาจากนรก เมื่อขึ้นมาจากนรกแทนที่จะเป็นคนหรือเป็นสัตว์ก็มาเป็นเปรตเพราะอำนาจเศษของกรรมชั่วที่ยังมีอยู่ จึงต้องมาเกิดเป็นเปรตอยู่ในสมัยนี้ ก็เป็นเปรตประเภทที่มีทุกข์แสนทุเรศอย่างยิ่ง คือสภาพของเขาเป็นพระบ้าง เป็นพระผู้ชายเรียกว่าภิกษุ สภาพเป็นพระผู้หญิงที่เรียกว่าภิกษุณี เป็นภาพของสิกขมานาคือสามเณรผู้หญิงที่บวชตั้งแต่อายุสิบแปดขึ้นไป ถ้าเป็นภาพของสามเณรคือเณรผู้ชาย เป็นภาพของสามเณรีคือเณรผู้หญิง ถูกไฟเผาได้รับความเร่าร้อนส่งเสียงร้องอยู่อดอยู่แบบนี้ ก็เพราะว่ากรรมชั่วที่ตัวเองไม่มีความเคารพในพระธรรมวินัย ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำสั่งสอน รวมความว่าบวชเข้ามาแล้วบวชเพื่อการหลอกลวง อันนี้เวลายังเหลืออีกนิดหน่อย จะหาเรื่องมาพูดกับท่านมันจะจบหรือไม่จบก็จะพยายามเร่งรัด ก็ดูเอาเรื่องเล็กๆนะ มาตอนนี้มาอีกเรื่องหนึ่งเป็นเปรตเหมือนกัน ขอเล่าเรื่องไปเลยคือในเขตพาราณสีท่านกล่าวว่ายังมีกหบดีผู้มีทรัพย์คนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้เลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนา ได้สร้างอารามถวายเป็นที่อยู่ของบรรดาภิกษุสงฆ์อารามหนึ่ง และก็นิมนต์พระภิกษุประจำตระกูลของตนไปจำไปเป็นเจ้าวาด คราวนั้นก็มีพระภิกษุหลายรูปเดินทางมาจากชนบทแดนไกล และยังเข้าไปขออาศัยพักอยู่ในวาดนั้น ชนทั้งหลายต่างก็มีความยินดีมีความเลื่อมใสศรัทธาเพราะพระองค์นี้ท่านมีจริยาดี ก็พากันบำรุงพระภิกษุต่างๆและต่างถิ่นนะ บำรุงพระภิกษุแขกที่มาจากต่างถิ่นด้วยจตุปัจจัยปราณีตเป็นอันมาก ทำให้อาคันตุกะ คือถ้าพระที่มาต่างถิ่นได้รับความสะดวกสบายไม่ขัดสน จึงคิดจะพักอยู่ในวัดนั้นนานๆแต่ว่าท่านเจ้าวาดเกิดความไม่พอใจ ด้วยคิดไขว้เขวไปว่าลาภสักการะทั้งหลายเหล่านี้เป็นของเรา เกิดขึ้นในวัดของเรา หากไม่ให้เราแล้วภิกษุเหล่านี้จะ คงอยู่ที่นี่ไม่ได้ หมายความถ้าอยู่ที่นี่ก็จะเกิดความไม่สบายจะไม่ยอมให้อยู่อย่างสบายๆหรือว่าถ้าอยู่ที่นี่ก็จะแย่งแย่งลาภไปเราก็จะไม่มีความสุข จึงคิดว่าถ้าอย่าอยากอะไรเลยถ้าเป็นอย่างนี้ เราจะต้องให้ภิกษุทั้งหลายเหล่าเหล่านี้ออกไปเสียจากที่นี่ เมื่อมีอารมณ์คิดริษยาอย่างนี้แล้วก็เริ่มดำเนินนโยบายที่จะขับไล่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ออกไปเสียจากอาวาสจึงเข้าไปหาท่านผู้สร้างวัดคือเจ้าของวัด คือกหบดีผู้มีทรัพย์มากแล้วก็กล่าวว่า กล่าวโทษพระคันตุกะต่างๆนานาความจริงพระคันตุกะพวกนี้เป็นพระอรหันต์ นี่กรรมหนัก พระอรหันต์หรือพระอริยะนี่ท่านอยู่ที่ไหนสร้างความเลื่อมใสแก่คนมากเพราะท่านเป็นผู้ไม่สะสม นี่เรื่องก็มีความต่อมาว่าแล้วก็บอกความประสงค์ที่ตนไม่ปรารถนาให้พระภิกษุเหล่านั้นอยู่ ท่านก็หบดีคนหูเบาเจ้าของวัด ครั้นได้ฟังภิกษุของตนมาว่าให้เพื่อก็เชื่อ จึงได้รีบไปยังอาวาส แล้วก็ออกปากขับไล่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นให้ออกไปจากวัดของตน เมื่อเห็นพระสงฆ์ยังไม่ออกไปตามคำสั่ง ก็ยังชักช้าอยู่ก็ด่าบ้างว่าบ้างตามประสาคนที่มีโทสะจิต คือมีอารมณ์ร้อนโทสะจริต ด้วยอำนาจแห่งอกุศลกรรมเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนี่ด่าเพียงครั้งเดียวนะ ครั้นเขาดับขันไปถึงแก่ ชีวิตคือตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเปรตอยู่ในหลุมแห่งหนึ่งนี่ด่าหนเดียวเกิดเป็นเปรต มาอยู่ในหลุมอุจจาระ ต้องทนทุกขเวทนาเป็นเปรตอยู่เช่นนั้น เป็นเวลานาน ครั้งหนึ่งพระมหาโมคคัลลานะองค์พระอรหันต์ และอัครสาวกเบื้องพุ่งเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเดินผ่านมาทางนั้น เปรตกหบดีผู้มีทรัพย์มากจึงโผล่ขึ้นมาจากหลุมอุจจาระ เพื่อให้พระเถระผู้มีทิพยจักษุเห็น ครั้นพระเถระเจ้าเห็นเปรตแล้วจึงถามเถระว่าจึงถามว่า นี่ท่านเป็นใคร โผล่ขึ้นมาจากหลุมคูถ ให้เราเห็นเช่นนี้ท่านร้องครวญครางอื้ออึงไปทำไม ท่านเคยทำกรรมชั่วอะไรไว้ตั้งแต่สมัยที่เป็นมนุษย์ เปรตก็ตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าเป็นเปรต เปรตที่ต้องเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัส เพราะทำกรรมมันชั่วช้าลามกไปมากจึงต้องมาเกิดเป็นเปรตในโลกนี้ นี่ท่านพระมหาโมคคัลลานะก็ถามต่อไปว่าดูก่อนเปรต ท่านได้ทำกรรมอะไรไว้ หรือว่าด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมด้วยการทำด้วยกายกล่าวด้วยวาจานึกในใจหรือ ผลกรรมชั่วทั้งหลายเหล่านี้จึงได้ประสบแก่ท่านในขณะนี้ เปรตก็ตอบว่าท่านเจ้าค่ะในชาติก่อน ข้าพเจ้าเป็นคหบดีผู้มีทรัพย์มาก มีภิกษุรูปหนึ่งเป็นเจ้าวาดอยู่ในวัดที่ข้าพเจ้าสร้างไว้ ท่านมีความประพฤติริษยาตนีในตระกูล มีใจกระด้าง มีใจกระด้างนะแล้วก็ชอบด่าชอบปฏิภาณ ด่าพระลูกวัด นี่ผมนี่ถูกบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ได้มายกโทษอาคันตุกะภิกษุทั้งหลาย ที่เรือนของข้าพเจ้าหาว่าพระทั้งหลายเหล่านั้นเลว ข้าพเจ้าฟังคำของภิกษุผู้เจ้าวาดนั้นแล้วก็กลับไปด่าพระอาคันตุกะให้ถอยออกไปจากไปจากวัด ผลแห่งกรรมชั่วด่าพระครั้งเดียวเพียงเท่านี้ข้าพเจ้าจึงต้องมาตายจากความเป็นมนุษย์มาเกิดเป็นเปรตในหลุมคูถอย่างนี้ พระมหาโมคคัลลานะก็ถามต่อไปว่าดูก่อนเปรต ก็ภิกษุเจ้าวาดที่เข้าไปสู่ตระกูลคือภิกษุเจ้าวาดองค์นั้น ซึ่งเป็นคนที่มีปัญญาทราม คือไม่มีปัญญาดี เป็นมิตรเทียม ไม่ใช่มิตรแท้ ขั้นทำลายขันตายไปแล้วไปสู่ภูมิไหน เปรตนั่นก็ตอบว่าข้าแต่พระคุณเจ้าบัดนี้ข้าพเจ้ายืนอยู่บนศีรษะของภิกษุผู้มีกรรมลามกนั้น เธอมาเกิดเป็นเปรตในหลุมคูถคือหลุมอุจจาระหลุมเดียวกัน อยู่ที่ใต้เท้าของกระผม เป็นเปรตบริวารของกระผมนี่แน่ไหมล่ะ เป็นเจ้าวาดแล้วให้ทายกไปยืนบนหัว คือในสมัยที่เป็นเปรต ข้าแต่พระคุณเจ้ามนุษย์ทั้งหลายพากันถ่ายมูตรถ่ายคูถลงมาในหลุมคูถนี้ คือถ่ายอุจจาระและปัสสาวะมาไออุจจาระและปัสสาวะทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นอาหารของข้าพเจ้า แล้วเมื่อข้าพเจ้ากินอุจจาระแล้วถ่ายอุจจาระออก สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไหลลงไปเปรตเจ้าวาดเก่าก็กินอุจจาระของข้าพเจ้าอีกทีหนึ่งเป็นภัตตาหาร เมื่อพระมหาโมคคัลลานะเถระเจ้าได้สดับคำของเปรตทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็มีใจกรุณา แต่ได้ว่าไม่รู้จะทำด้วยการใด ช่วยได้ยังไงเมื่อกรรมของเขาทำอย่างนั้น เป็นนั้นว่าก็ใช้ก็ กล่าวคำอำลาแล้วก็เดินทางต่อไป อรบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย จงจำไว้ให้ดีนะ ว่าการบวชเข้ามาในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ อย่าถือเอาผ้าเหลืองเป็นเครื่องกันตัว มันจะมีโทษหนักทั้งนี้เพราะอะไรก็ดูตัวอย่างเปรตทั้งหลายเหล่านี้ที่เล่ามา เรื่องนี้ผมไม่ได้แต่งขึ้นมีมาในพระไตรปิฎกคือในพระวินัยปิฎก หากว่าท่านทั้งหลายมีความสงสัยใครอยากจะทราบว่ามีจริงหรือไม่จริง ก็ขอบรรดาท่านทั้งหลายไปพิสูจน์เองในพระวินัยปิฎกเล่มหนึ่ง มีอยู่แล้ว นี่เป็นกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายที่อุปสมบทบรรพชาเข้ามา เห็นท่าว่าจะทนไม่ไหวก็รีบสึกไปซะก่อน เรื่องระเบียบเรื่องวินัยเป็นมีความสำคัญ ในการทะนงตัวจงอย่ามีแก่ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสติใช้ปัญญาพิจารณาเสมอจงอย่าทำอะไรตามอารมณ์ที่เราคิดว่ามันดี ก่อนที่จะคิดประเภทนี้ก็ต้องดูเสียก่อนตามระเบียบ สิ่งที่สำคัญก็คือหนึ่งจรณะสิบห้าต้องปฏิบัติให้ครบถ้วน สองบารมีสิบต้องมีอารมณ์ให้ครบถ้วน สามอิทธิบาทสี่ต้องมีครบถ้วน สี่พรหมวิหารสี่ต้องครบถ้วน ห้ากำจัดนิวรณ์ให้ได้หกทรงฌานให้เป็นปกติ เจ็ดเห็นธรรมดาของขันธ์ห้าสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้ว ก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาเพื่อนสาธมิกะทุกท่านที่รับฟังสวัสดี